ครับนี่ หมองจอดรถพอดีเลย นี่ครับ เห็ดครับผม เออดอกงามแห้งพุ่นนะแต่ว่าบานแล้ว อุ้ยสุดยอดเลย ครับนี่ ดอกใหญ่แห้ง เปิดเบิ่งนั่นนี่มีอีกบ่เนี่ย ใต้ปลาหญ้า เพิ่นก็อยากเกิดแห้ง คุณ เห็นว่าพี่น้องนี่ ดอกนี้เท่าแล้ว นี่ดอกนึง นี่ก็ดอกไงอุ้ยดอกไง ว้าดอกละเอียดเลย คุณ ว้า ดอกนี่ไหม สองดอก อืบ อืดเต็มฝ่ามือเลย นี่ดอกหนึ่ง เห็ดไข่ครับนี่ดอกหนึ่ง ปึ๊บ สองดอก สองดอกเป็นสามดอก วางไว้ท้ายรถก่อนไม่มีของใส่ไม่มีแนวใส่ ดอกนี้อืมน้ำนี่ก็ป้นได้เหรอตัวนี้ ดอกไงวะพี่น้อง สามดอก เรื่องพี่น้องบ่มีแนวใส่ใส่ถุงยาง นี่เด็ด เชื่อมันไป นี่ดอกนะ ปน พอดีเลยปนแล้วพอดีนี่สำนี้ ขี้ดินขี้ดิน กับดอกน้อยนี่ ดอกจูม ครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอีก โอ้โหพี่น้องเบิ่งดอกนี้งามแฮง กูล่ะ ดอกใหญ่แฮง เห็ดไข่ครับพี่น้อง ดอก กูล่ะ โอ้ดวงขา งามครับงามแน่คุณ งามแฮง นี่พี่น้องดอกหนึ่ง ดอกแห้งแห้ง อึ๊บ ผมสิจับให้เบิ่ง อึดเถาแล้วแต่ว่าก็แข็งอยู่ แข็งดีครับ ดอกแห้ง ได้ก้นแล้วเลยครับ มันมีแนวใส่ใส่ถุง <laughs> ก้นแหละ เห็ดละโงกเถ่าพี่น้อง โอ้ยมาฝ่อตอนเถ่า มึงมีจะดอกอุ้ย สี่ดอก เถ่ามาแล้ว โอ้กินได้บ่ล่ะเปี้ยบ่แล้วเดี๋ยวนี้ มึง ครับมื้อนี้ก็พอสมควรแล้วครับ พอได้อยากได้กินพี่น้อง นี่ครับบ่มีแนวใส่ก็ใส่แมงทุ่งยางนี่ล่ะ <laughs> เห็ดละโงกกับเห็ดไข่ครับ ได้ป่นอยู่ดอกครับพี่น้อง เมื่อยแล้วมื้อนี้ เห็ดบ่ค่อยออกปานใด ปกติป้านี่เห็ดนี่ห่วยมาเต็มตาเต็มตาพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันฮอดยามออก ก็มาย่างเบิ่ง ลาดเลาก่อน <laughs> ก็ได้ป่น นี่ละ ครับจังไดก็ฝากติดตามเขยยโส จากช่องนี้เด้อเขยยโสพาเลาะพี่น้อง